สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนายวิรุธพันธ์ศรีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานนะครับ อุปกรณ์การคลาดหญ้าและปรับหน้าดินไปพร้อมๆกันนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับก็คือมีส่วนประกอบอยู่2ส่วนนะครับ มีส่วนด้าม กับส่วนคลาดนะครับผม วิธีการใช้นะครับก็คือเพื่อคลาดหญ้าในแปลงนะครับ แล้วก็ปรับหน้าดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใช้กับแปลงทั่วไปครับผม เพื่อลดระยะเวลาในการเตรียมแปลงที่จะปลูกพืชนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะ เกลี่ยดินนะครับ เพื่อให้เสมอและกลบเมล็ดพันธุ์ที่มีรากตื้นนะครับ เช่นผักสวนครัวต่างๆนะครับผม วิธีการใช้นะครับก็จะใช้วิธีการใช้แรงดึงนะครับ มาชมวิธีการใช้กันเลยครับผม ก็จะใช้ล่างนะครับผมเพื่อที่จะคลาดหญ้านะครับ ภายในแปลงนะครับ แล้วก็ จะปรับหน้าดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อที่จะให้แปลงผักเสมอหรือว่าจะกลบเมล็ดพันธุ์ พืชนะครับผม ครับผมนี่นะครับก็คือวิธีการใช้นะครับ และ แปลงที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ก็คือจะคลาดหญ้าภายในแปลงออกนะครับ และส่วนที่อยู่ด้านท้ายของคลาดนะครับ ก็จะปรับหน้าดินให้มีความเสมอครับผม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ